อ่ะ record
Recording in progress.
เฮ้ยพี่ร้องเพลงกันเป็นบ้างเหรอวะ
กูอ่ะเมื่อกี้ที่เปิดภาพมา
เออ
Welcome to the jungle ใช่ไหม
ใช่
Welcome to the jungle
Welcome to the
Jungle Jungle Welcome to the jungle
นี่พี่ร้องหลบลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เออมาแล้ว
เอานะ
ครับเสียงโอเคนะ
เสียงโอเคภาพโอเค
สวัสดีครับพบกับพวกเรา HokLokXiu นะครับ กับ
ครับ
คลิปบุกเดี่ยว คือเรานัดแล้วมันแบบว่าไม่เวลาไม่ตรงกัน แต่แต่ละคนก็มีคอนเทนต์ที่แตกต่าง แต่ละคนไปลุยมาเลย แล้วกลับมาเล่าให้ฟัง เราจะเปิดคลิปบุกเดี่ยวพี่โอ๊คครับ
ครับผม
ให้พี่โอ๊คเล่าว่าพี่โอ๊คไปไหนมา
ไอ้บุกเดี่ยวของผมมาเหรอเอ้ยไงเนาะลุยเดี่ยวหรือบุกเดี่ยวนะอ้น
บุกเดียวบุกเดียว
อย่างนี้มาผมไปบุกเดี่ยวนี้มาไปดูคอนเสิร์ต Guns N' Roses มาครับมาทำการแสดงที่ เอส ซี จี เมืองทอง
Guns N' Roses live in Bangkok. ninth November twenty twenty-two, eight p m at Thunderdome Stadium.
อ๋อเออบุกเดียว
แล้วครั้งแรกได้ไปดูมาไหมครับ
เราจะมีภาพ ครั้งแรกเราไปดูมาครับครั้งแรกก็มีบัตรมีบัตรมา
วิ
หลายครั้งแรกเป็นแบบนี้หมายครั้งแรกครั้งที่สอง
อ๋อเป็นอย่างนี้
ครั้งที่สองวันพุธที่เก้าพฤศจิกาที่ผ่านมาครับผม
เป็นยังไงบ้างครับพี่โอ๊ค
บรรยากาศคึกคักมากคนเยอะคนเยอะแบบผมไปถึงประมาณบ่ายสี่โมงไปถึงลงรถก็แม่ง คนต่อแถวยาวเหยียดดูสนามบอลนะ เอส ซี จี ใช่ไหมมันก็ให้คนต่อแถวซ้ายขวายาวๆไปเลยยาวๆยาวมากคนแม่งเยอะจังวะควรทำยังไง มันก็ทำอะไรมากไม่ได้ครับ นอกจากต้องต่อแถวซึ่งการต่อแถวเนี่ยใช้เวลาประมาณสี่สิบนาที กว่าจะเดินเข้าไปผ่านประตู
โอ้ยทำไมมันนานจังอ่ะ
มันนานจริงพี่ เพราะว่าการจัดการเขาค่อนข้างค่อนข้างห่วยไม่ได้จัดการในการเตรียมพร้อมเรื่องการเข้า เลย
อืม
ประตูเข้าหน้างานสนาม
อัน
เอส ซี จี ซึ่งมีการต่อแถวกันยาวมากแถวแถวกันยาวเหยียดซ้ายขวาสับสนกันประมาณนึงครับว่าไอ้เหี้ยควรจะเข้าแถวซ้ายหรือแถวขวาดีไม่มี information เลยมีมีคนบอกพี่แต่มันก็เอาไม่อยู่หรอกมันไม่ได้มีโทรโข่งอ่ะแม่งใช้ปากเปล่าพูด
มันน่าจะให้ Excel ออกมาบอกนะต่อแถวด่านนี้
ใช่ใช่ เฮ้ยมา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 ต่อแถวต่อแถวอันนี้ก็คือแถวก่อนเข้าเห็นประตูทางซ้ายไหมครับประตูทางซ้ายเนี่ยเพื่อเข้าไปแลก
นะ
ticket แลก ticket ให้เป็นบัตรแข็งทางขวานี่จะเป็นการ
คนเยอะ
อ๋อ
ตรวจ เอ ที เค คนละหนึ่งร้อยบาท
อ่า โอ้เจ็บเก็บเงินอีก
มันก็จะวุ่นวายตรงนี้
เอาเสียเงินด้วยเหรอไม่ตรวจฟรีเหรอ
ไม่ฟรีพี่หนึ่งร้อยบาทนี่ต้นทุนยี่สิบบาทเสียหนึ่งร้อยบาทจัดไปกำไรอื้อ
อืม
คนมันเลยบ่นกันไง
นี่พี่คนนี้ก็ทำสีผมมาน่ะ
บ่น ทำไม
เขาแก่
สีเทาอ่ะ
ขึ้นมาดู Excel ไงทำดู Excel ใช่ใช่
สาวสวยเยอะไหม
ตอนนั้นแม่งเครียดว่ะพี่ไม่ค่อยได้ดูสาวเลย
ผู้หญิงเยอะเลย
เห็นอยู่แค่เนี้ย
เอาเหรอแดนเซอร์นะ
มันไม่ให้เอาเบียร์เข้าเขากินกันข้างหน้ากินกันตรงทางด่วนตรงสะพานลอยอ่ะอืมถ่ายแค่นั้น
เรียกว่าลอกกันให้เต็มกราฟก่อนแล้วค่อยเข้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วค่อยเข้าไป
แล้วเข้าไปแล้วเป็นไงบ้าง
แต่คอนเสิร์ตดีคอนเข้าไปดีคอนเสิร์ตสนุกครับเข้าไปคอนเสิร์ตสนุก อืม
เพลง Welcome to the Gut เพลงอะไร ครับพี่โอ๊ค
Welcome to the jungle Welcome to the jungle
อ่า คนดูร้องกันได้ไหม
ร้องกันได้ร้องร้องกันได้ร้องกันได้ร้องกันได้เพลงนี้ร้องได้อยู่แล้วมัน อ่าแต่มันอาจจะแผ่วอาจจะแผ่วเพราะว่าบางทีเด็กเด็กใหม่ๆหรือว่าคนแม่งแก่แล้วอ่ะมันไม่ค่อยแบบโยกย้ายเยอะเหมือนสมัยก่อนไม่ค่อยเดือดแล้วไง
อ้าวแล้วใครคนที่อยู่ข้างหน้าโอ๊คนี่ถ่ายโทรศัพท์สองเครื่องเลยเหรอ สาม ดี เหรอ
ไม่รู้จักใครไม่รู้จักแม่งน้องแม่งยกสองเครื่องเลยผมก็เลยถ่ายมันด้วย วิชัยขึ้นคนมันก็กรีดกราดกันตามตามสูตรนะครับ
เขาแล้วได้ได้เต้นท่าเลื้อยไหมเอ็กซ์ได้เต้นเลื้อยไหม
Excel แม่งเลยน้อยเลยนิดเดียว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเลื้อยไม่
เลยไม่เยอะ
เลยนิดเดียว
ไหวอ่ะ
เลยไม่เยอะแล้วปวดเอว
เลยไม่ไหว
อืม
เลยไม่ไหวเลยน้อย
อ๋อนี่ช่วงแนะนำ
ช่วงแนะนำตัวก็ท้ายๆแล้วครับ อันเดอร์มือกลอง
เยี่ยมว่ายสวยว่ะ
ไว้สวย
โอ้ย
อันนี้มาริซาลิส
โอ้ยโอ้ย
เป็น synthesizer คีย์บอร์ดใส่กางเกงมวยไทย
ผิวขาวอ่ะ
แล้วแม่งพูดว่าญี่ปุ่น ไม่เกี่ยวไทยเลยไอ้เหี้ย เอ่ออันนี้เป็นเพลงสุดท้ายจบโชว์ Excel เขาก็จะโยนไมค์ลงมาเป็นการแจกของแถม ให้คนดู
โยนไมค์ให้คนเลยเหรอ
โยนไมค์ให้คนดูพี่แล้วเด็กแม่งรับได้เด็กไทยคนนี้มีคนตามหาอยู่ว่าแม่งคือใครวะผู้โชคดี โยนมาเสร็จสแลชเขาก็จะแบบ วิ่งลงมาข้างล่างมาแจก pick ต่อมาแจก pick ต่อเหมือนแบบอัศนี <laughs> แจก pick จับมือ
อ๋อลงมาจับมือเหรอ
แจก pick จับมือแจก pick จับมือเหมือน บี เอ็น เค อ่ะ
เออ
นั่นน่ะ
อืมทีนี้ถามโอ๊คถึงประเด็นสารรูปของสมาชิกวงนะเป็นไงบ้าง
ใครอาวุโสความอาวุโสเหรอ เฮ้ยเฮียแม่งฟิตแม่งฟิตกว่ารอบแรกเว้ยพี่
ใช่ใช่ใช่
บัตรยืนสามชั่วโมงยืนดูกับแค่โยกเนี่ยแม่งยังเมื่อยเลย
เออ
แต่พี่ๆเขาอยู่บนเวทีอ่ะเขาแบบโอ้โหปล่อยเต็มอ่ะกระโดดโลดเต้นเหนื่อยกว่าเราเยอะแม่งยังไหวไงดังนั้นผมว่าเรื่องฟิต
อืม
ผมให้ผ่านครับเก่ง
ป๋าเอ็กเซลแต่งตัวจัดไหมเหมือนหนุ่มๆไหม
เอามันก็เป็นเป็นเป็นตามโชว์พี่เพียงแค่เขาไม่ได้ใส่กางเกงขาสั้นรัดรัดจูเท่านั้นเอง
เลิกใส่กางเกงรัดรูปแล้วเหรอ
ไม่รัดแล้วไม่รัดแล้วไม่รู้กางเกงในใส่แล้วเลย
เปลี่ยนชุดถี่เลยฮะ
เป็นตัวบนไงเปลี่ยนเสื้อตัวบนไงก็เป็นเสื้อยืดตัวนี้มีแจ็คเก็ตมาทับยิ่ง November Rain นี่ใส่เสื้อหล่อใหญ่เลยผอมกว่าครั้งปีสองพันสิบเจ็ดผอมกว่าเลยฟิตกว่าด้วยอันนี้ใส่เสื้อมวยไทยด้วยใส่เสื้อมวยไทยเลยโอ้วันนี้คือ
เย้แค่
slash slash
ผมจริงไหมเนี่ยผมจริงไหมเนี่ย
ผมจริงไม่ใช่ไม่ใช่ผมติดมากับหมวกไอ้สัส
อ๋อคุณรู้ว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้
รู้ว่ามากับหมวกไอ้เหี้ย
ไม่ได้ซื้อสำเพ็งไอ้เหี้ยคอสเพลย์
กีตาร์แม่งสวยเนอะผ่ากลางซ้าย
เปลี่ยนกีตาร์บ่อยมาก
อืม
เปลี่ยนกีตาร์อีกแล้วเนี่ย
อ่ะเปลี่ยนเป็นอีกแล้วเดี๋ยวมี
เปลี่ยนอีกแล้ว
มีกีตาร์ Les Paul เอ้ยมี เอส จี สองคออะไรมาไม่รู้เล่นหลายๆเพลงเลย
โอ้ย
นี่นี่เฮียท่าประจำตัวเลย อันนี้แบบโลโก้สแลชเลยขึ้น
แม่งไอ้อันนี้แบบใช้แทมโบลีนป่ะเนี่ยใช้แทมโบลีนป่ะเนี่ย
ไอ้เฮียเด้งดึงเด้งดึงเหรอที่มันดึงดึง
โดดสูงนะ โดด
เออ
ดึงเหรอ
อ่าต่อไปอ่าอืม
นะต่อไป อันนี้สนุกสัตว์พี่พี่ดูเด็กแม่งมีน้ำกระท่อมขวามือบนจอนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ห้ามนำเข้างานนะครับจะมีการตรวจ
บนในกล่องพลาสติกนั่นคืออะไรวะ
หมูทอดหมูทอด
เฮียหมูทอดเหรอ
หมูก้อนเปล่า
กู
อันนี้ก็น่าเห็นใจน้องเขาทำไมเขาไม่กินให้หมดก่อนวะพี่
ไอ้เหี้ย
ขนมปังไก่หยอง
เอาแค่หยองไอ้หยอง
ไอ้เหี้ยขนมปังไก่หยอง
น้องไก่หยอง
ไอ้เหี้ย
อันตราย
ละลาย
อันตรายอันตราย
อันนั้นเนี่ยข้างบนนี่แซนด์วิชเต็มๆเลยใช่ป่ะเออ
แซนด์วิชแซนด์วิชมันแหลมแหลมไง มันแทง
ทิมแทง
เอาแรงอ่ะ
แทงคนได้แทง
อันนี้ดีกว่าไขควงวัดไฟอ่ะ
เข้าไปทำเหี้ยอะไรวะเอาเข้าไปทำไมวะ
เออ มึงว่าเขาซ่อมอะไร
พริกเกลือพริกเกลือว่ะ
มะม่วง
แม่พริกเกลือนี่แม่งอาวุธไอ้เหี้ยทำลายล้างสูงเลย
เออ ไข่ต้มไข่ต้มเอาไง
นี่ก็อันตรายมีตะปูไว้ถูเล่นของ
แล้วตอกไข่ออกมา มันไปเจอเข็มอะอยู่ในไข่ เข็มอะอยู่ในไข่
เล่นของเหรอ
อ๋อเป็นสายเล่นของ
ไม่กลัวเอ็กเซลโดนของ
นี่อันนี้ประเด็นเลยเนี่ย
อันนี้เหรอเออมันจะมีเสื้อลายเฉพาะของแต่ละประเทศใช่ไหมซึ่งของเราก็ยังเป็นยังเป็นยักษ์เหมือนเดิมนะอืมอันนี้เป็นลายเจ้าปัญหาดราม่ามันก็คือผมฝากซื้อได้ไหมครับหนูฝากซื้อได้ไหมคะพอมีการอนุญาตให้ฝากซื้อกันได้มันก็ต้องมาส่งตรงรั้วข้างนอกทำไมคนที่มาต่อแถวตั้งนานแล้วต้องการซื้อเสื้อเนี่ยเข้าไปซื้อเสื้อไม่ทันทำไมมึงไม่ให้คนที่ซื้อตั๋วแล้วเนี่ยเข้าไปซื้อเสื้อก่อนวะไอ้เหี้ยเข้าไปเสื้อที่กูอยากได้มันก็หมดหลังงานอีกวันหนึ่ง ราคาแม่งก็ขึ้นเอามาขายเก็งกำไรกัน
อืม
ไอ้เสื้อลายเนี้ยครับ Guns N' Roses รุ่นขายข้ามรั้วเนี่ยแหละอันนี้ถ้าเกิดทำจริงผมว่าแม่งน่าซื้อเก็บมากกว่าตัวเป็นยักษ์อีก <laughs> คอนเสิร์ตให้เต็มคะแนนให้เต็มเลยแต่การจัดการทุกอย่างแม่งห่วยหมดแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องการจัดการห่วยก็น่าจะพึงพอใจกับการที่ได้เสพได้เสพงานของพี่ๆเขาก็สุขใจ
ไอสิ่งที่พี่อยากรู้เนี่ยชอบมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยวงนี้
ชอบชอบชอบเลยไป ตั้งแต่ประมาณน่าเป็นมัธยมมสามมสี่ก็ก็เริ่มเริ่มฟังแล้วพี่เด็กๆก็ตีกลองเล่นดนตรีใช่ป่ะแล้ววงแม่งล็อกอ่ะแล้วเพลงแม่งแบบเฮียมันว่ะแล้วเอกลักษณ์แม่งแบบเถื่อนดีอ่ะ
อืม
hair band จะหล่อก็หล่อจะเถื่อนก็เถื่อนใช่ป่ะ
อืม จริงๆพี่ก็ชอบนะไอไอสวิชชายออกมานี่มันอยู่อัลบั้มไหนวะ
บัมแรกบัมแรกเลย
ไม่ใช่ไม่ไม่ได้อยู่ล้างบางนะไม่ได้อยู่ล้างบางนะ อ๋ออ๋อ
เอาจริงๆนะกูรู้จักวงนี้เพราะว่าล้างบางนะเว้ยกูรู้จักกันแต่รถล้างบางใช่
อ้าวเหรอ ตื้อดื้อดื้อดื้อ ล้างบางนั่นเขาทะเลาะกับผู้ว่าเปล่า
อืม
เอออันนี้ก็กินกินไวน์เยอะไม่เอาเมาไวน์อะดิ
อ๋อ แล้วล้างบางเขาเลื้อยไหม
เออพอพอพอก่อนพอก่อนนะ
อืมอืมอืม
โอเคดีขอบคุณครับสำหรับประสบการณ์จากพี่โอ
โอเคครับขอบคุณครับ ครับผมบ๊าย
อ่า
ยังไงไปเที่ยวไหน
บาย
แล้ว
เดี๋ยวจะมีไหมดูอีก ว่างๆโทรหาไว้บ๊ายบาย
อ่า โอเค เดี๋ยวกูเดินลงไปหา
เออ